สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูนุชอีกแล้วนะคะ อ่าวันนี้นะคะ เด็กๆเรียนหน่วย ผลไม้น่าทานอยู่ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คุณครูนุชก็จะมาสอนเด็กๆทำน้ำส้มคั้นกันนะคะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้ว เรามาดูวัสดุและอุปกรณ์กันก่อนเลยนะคะ อย่างแรกเลยทำน้ำส้มที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มใช่ไหมคะ ส้มอันนี้นะคะคุณครูนุชล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไป ที่คั้นน้ำผลไม้ค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เด็กๆก็ต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ แล้วก็ เขียงกับมีดนะคะ เอาไว้ผ่าส้มค่ะแต่เด็กๆต้องระวังด้วยนะคะในการใช้มีดเด็กๆจะต้องให้คุณแม่เป็นคนช่วยผ่าส้มให้นะคะไม่อย่างนั้นมีดจะบาดมือของเด็กๆได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายแก้วกับหลอดสำหรับเอาไว้ใส่น้ำส้มแล้วก็ชิมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราจะต้องนำส้มนะคะมาผ่าครึ่งนะคะให้ได้สองชิ้นนะคะ ผ่ากลางเลยนะคะเด็กๆส้มนี้คุณครูล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะรวมถึงภาชนะต่างๆด้วยนะคะและคุณครูก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาผ่าส้มกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมคะผ่าครึ่งจะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆอ่ะอันนี้คุณครูนุชใช้ส้มที่ไม่มีเมล็ดนะคะก็เลยไม่ต้องแคะเมล็ดออกนะคะเด็กๆการผ่าเลย ในการผ่านะคะเด็กๆต้องให้คุณพ่อหรือคุณแม่ช่วยนะคะถ้าไม่อย่างนั้นมีดจะบาดนิ้วเอาได้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำมาคั้นในภาชนะนะคะที่คั้นน้ำส้มนะคะ คุณครูนุชขออนุญาต ขยับนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำส้มนะคะ ที่ได้อ่ะ กดลงไป ถ้าเป็นส้มที่มีเมล็ดนะคะเด็กๆภาชนะของเราจะมีที่กรองเมล็ดให้ด้วยนะคะ เด็กๆก็หมุน หมุนหมุนหมุนเลยแล้วน้ำส้มก็จะ ค่อยๆไหลออกมาจากผลส้มนะคะแล้วก็จะมีเนื้อออกมาด้วยนะคะ
ต่อกันเลยทำให้หมดเลยนะคะที่สำหรับส้มที่เด็กๆผ่าไว้หรือว่าต้องการที่จะดื่มตามปริมาณที่เด็กๆต้องการได้เลยนะคะ น้ำส้มก็จะค่อยๆไหลลงไปในภาชนะข้างล่างนะคะ ทำให้หมดเลยจะได้น้ำส้มเยอะๆสำหรับส้มนะคะจะเป็นผลไม้ที่มีกากใยอาหารเยอะมากเลยนะคะเด็กๆต้องรับประทานส้มนะคะเพื่อที่จะให้ผิวพรรณของเด็กๆนะคะดูชุ่มชื้นนะคะแล้วก็กากใยอาหารนะคะจะช่วยในส่วนของระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นด้วยค่ะ ยังไม่หมดเลยเอาให้หมดเลยนะคะเด็กๆเด็กๆคั้นให้หมดเลยค่ะ เพราะว่าส้มหนึ่งลูกนะคะเวลาคั้นออกมาจะได้น้ำส้มที่น้อยมากๆเลยนะคะแล้วเวลาที่เราไปซื้อที่ตลาดใช่ไหมคะที่เป็นน้ำส้มคั้นเรียบร้อยแล้วนะคะบางแม่ค้าบางคนนะคะอาจจะผสมเกลือนิดหน่อยนะคะหรือว่าผสมน้ำเชื่อมให้หวานขึ้นนะคะแต่คุณครูไม่ผสมอะไรเลยนะคะเพราะว่าอยากจะได้รสชาติของน้ำส้มล้วนๆเลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็ยกกรองขึ้นนะคะที่กรองเมล็ด หรือว่ากรองใยของส้มนะคะ อ่า นี่ค่ะน้ำส้มที่เราจะรับประทานอยู่ในนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันเลยนะคะเด็กๆ เทลงไปเลย โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะคะเด็กๆอ่าทีนี้ถึงเวลาที่คุณครูและเด็กๆรอคอยกันก็คือการชิมนะคะ อืมเด็กๆรสชาติเยี่ยมมากเลยค่ะเป็นรสชาติของน้ำส้มแท้ๆเลยนะคะ มีเนื้อส้มนะคะหรือว่าเกล็ดส้มด้วยนะคะ ที่สำคัญน้ำส้มมีประโยชน์มากๆเลยนะคะทำให้ผิวพรรณของเรานะคะดูชุ่มชื่นแล้วก็เต่งตึงด้วยนะคะมีวิตามินซีสูงด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะคะกากใยนะคะ ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีมากเลยนะคะไม่ทำให้เด็กๆท้องผูกนะคะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันสัปดาห์หน้านะคะ เด็กๆรอติดตามนะคะว่าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆได้ทำกันอีกนะคะ สัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคุณครูขอตัวไปทานน้ำส้มแก้วนี้ก่อนนะคะ อ่าลืมบอกนะคะเด็กๆ ถ้าใครอยากจะทานน้ำส้มเย็นๆ เด็กๆสามารถใส่น้ำแข็ง หรือเอาไปทำเป็นน้ำส้มปั่นก็ได้นะคะเด็กๆ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ทำน้ำส้มคั้นนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งคลิปวิดีโอหรือรูปภาพนะคะ มาให้คุณครูและเพื่อนๆชมกันด้วยนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ อ้าวน้ำส้ม อร่อยดีมีประโยชน์ บ๊ายบายค่ะ